ไม่อยากดูหรอกอะไรก็ไม่รู้ผอมก็ผอม
ถอดเลยถอดเลยมันไกลนะต้องมีตัวใหญ่อะ
ด้วย
ใส่จะถ่ายรูปพรีเซนเตอร์ หน้าและหลัง
อ่ากล้องนี้นะ
มันตลกตรงมีเสื้อข้างในอ่ะ แล้วไม่เปิดทำไมล่ะ
เอาตามกล้องนี้นะ
เออเข้ากางเกงด้วย
อ่า สามสี่
เป็นด้วย
หันหลังหันหลัง
เฮ้ยหล่อว่ะ
โอ้ดูดีมาก
สามสี่
ดูดีกว่าเมื่อกี้อีกอ่ะ
ข้างหลังเหมือนพ่อมากเลย เอาละเอาละ
ใส่กลับบ้านไปเลย ก็ของตามให้ตาม ใส่ไปเลย
ถ้าเกิดเป็นโบจะเป็นยังไง
น่ารัก
ไหน
ฮะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โบน่ารักจะตาย ใครจะถ่ายรูปเข้าเลยนะคะ
ถอยก่อน
เอ๊ะบังน้องเขาน้องเขาจะ
จะมาจะถอยเนี่ย น้องคนนี้ก็อยากถ่ายเนี่ย
น้อยจะกลับบ้านแล้ว
เคยเบื่อ เคยโพส ถ่ายรูปได้นะคะ
ถ่ายรูปได้นะคะ
หนูไปยืน
เข้าไปสิ ไม่มีใครไป เร็วๆเข้าไป
คนเดียวเลย
เร็ว
เร็วเร็ว ไปเร็วเร็ว ไปน้องโมโมไปยืนถ่ายรูป
ๆไปสิไปคนเดียวต้องหัดไป ไม่ต้องกลัวค่ะให้ไปหัดไปไปให้ไปหัดไป หัดไป ให้น้องหัดไป
ยังไม่ให้ใคร
โชว์แตม Happy Valentine
ขอบคุณค่ะ
ให้ถ่ายนี่ก่อน แม่ ยอดขาย
ยืมหน่อยยืมหน่อย
ถ้าติ๊กก็อยากเข้าไปเข้าไปเลย ไปโมเข้าไป
เหลือ
โมเข้าไปพร้อมกันโมเข้าไปพร้อมกัน
แค่นี้วันหลังเราจะรู้กี่โมง อะไรไม่ว่างบอกพี่มา ไม่พอตอนพอบอกเลย
อะไรนะ สามสิบ คนนี้ใส่ รูดซิปกางเกงเปล่าเนี่ย
รูปนะคะ
รูดซิปเปล่า ไม่แล้วไปปล่อยตอนไหนอะ
เข้าเลยค่ะ เข้าเลยค่ะ ตอนนี้ค่อยถ่ายคู่ตอนที่ถ่ายด้วยนะไม่ถ่ายอย่างนี้พี่จะถ่าย
เปิด เอาเอาเอาหนึ่ง
น่าติดเออน่ารักน่าติดเดียวเอง
เข้าเลยค่ะ
มาดูเหรอ
ค่ะเลยค่ะ ถ่ายได้นะคะ เข้าเลยค่ะ
เราได้เลย
มีใครถ่ายไหมคะไม่ถ่ายไม่ถ่าย เป็นส่วนเกิน ในชีวิตพี่นุ้ยแน่มานี่
ไม่มิดหนึ่ง สองสาม
ป้าป้าเราขามาด้วยขาตั้งกล้อง จะถ่าย
ต้องแล้วคนนั้นไม่ต้องแล้ว
ตาเอิร์ธอยากกินแกงส้ม เอิร์ธอยากกินแกงส้ม
เอาเอา อุ้ย
พี่ตาลมดีนะ
เอามา มันไม่ชัดอ่ะพี่ว่าทำไม เอาเลยเต็มที่เลย
เต็มที่แล้ว
เอาหล่อที่สุดอะหล่อ หล่อที่สุดที่ทำได้เลย นี่คิวไม่ชัด ลาว ลาวอ่ะ
เอิร์ธอยากกินแกงส้มสตาร์แปด
อยากกินแกงส้มกับสตาร์แปดเนาะ ฟินมาก
ถ่ายไหม
ไปเลย
เขาไม่ต้องกินก็ได้ไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่เขาไม่กิน
อุ้ยมีนัยยะอะไรปะเนี่ยสตรอเบอรี่
เจอกันนะครับ
เขาอยากถ่ายรูปด้วย
สาวเสื้อแดง
เอาเร็วต้าถ่ายให้เร็ว
พี่แอนน้องให้น้องถ่ายก่อน
ถ่ายเหรอพี่แอนไม่ถ่ายเหรอ ตามไม่กัดหรอก
เอิร์ธเอาผิด รอก่อนให้พ่อ
หนึ่งสองสาม
ครับ
ไปจ้าเร็ว
เจอกันครับ เรื่อยๆๆมา
เอาต้ามาสามแม่แม่
วันนี้พี่ต้าลมดีนะ
แม่หลบแม่หลบ สามสี่
ยังไม่ได้เต้น
นะครับ
แล้วคนเดียวเลยดิ
พรุ่งนี้แฟนคลับหายไปครึ่งนึงนะ ดูเดอะสตาร์แปด
แกงส้ม
สต็อป
หิวแกงส้มเลยอ่ะ
หิวแกงส้มมากเลยตอนเนี้ย
ฝากเชียร์พี่โดมด้วยนะ
แกงส้ม แกงส้ม
นี่เขาเปิดตัวแล้วเหรอ
เสียงคล้ายตามเลย
ยัง
ลองดู
ไป
แล้วกระเป๋าเขาล่ะ
เอากระเป๋าก่อน
วิ่งไปข้างหน้าข้างหน้า เอา ได้อยู่แค่นี้ อันนี้จะต้องอยู่ไกล ได้ไม่ต้องข้างหน้านะ